สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ กาโร่ ยู อาร์ พลังร้อยล้านประกายแสง NuTTy นะครับผม โอ้โห เราอยู่ในดีพิบัต NoBodyX กับ ซูเปอร์กาโร่พระเจ้าบ้าไปแล้วพลังร้อยล้านตั้งแต่วันแรกนะครับผมนี่คือ Day One กาโร่สี่ดาวสามดาวม่วงนะครับ passive พิเศษขั้นสองนะ เพราะว่าคิดว่าน่าจะต้องรอทำกิจกรรมนะครับ แล้วทำแผ่น passive พิเศษขั้นสามแล้วกิจกรรมจะมาวันที่สิบสองนะครับ แล้ววันที่สิบสองจะมี LINE Official นะครับ จากช่องผมเองนะครับผมแจกโค้ด ยี่สิบ โค้ดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกิจกรรมกันว่าวันที่ สิบสอง จะเป็นยังไงสำหรับวันนี้เรามารีวิวกาโร่หนึ่งพลังหนึ่งร้อยล้าน แล้วนี่อะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันไปรับชมกันครับ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และเหล่ากองทัพ player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกันที่บูธ Richman Shop เอาละครับพลังร้อยล้านมาตรงนี้ฮะโอ้โหมามาดู skill แรกกันก่อนดีกว่า skill แรก เตะแหวกฟ้านะครับ ใช้เป้าหมายรายเดียวนะไม่ใช้ลูกไฟนะครับโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด สร้างพลังโจมตีจาก เอช พี ว่ะเอาเรื่องนะครับ skill ที่สอง combo สายฟ้าแลบนะ ก็ใช้สองลูกไฟนะครับโจมตีเป้าหมายทุกตัวห้าครั้งสร้างพลังโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับแต่ละช่วงจะเปิดใช้ได้หนึ่งครั้งชำนาญทะลวงนะครับแล้วก็สร้าง damage จริงคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดเพิ่มให้กับตัวเอง ยี่สิบ ตามโบนัส damage จริงนะนานสองรอบนะครับเอาเรื่องจัดๆถ้าเกิดอัพมีอาวุธเฉพาะก็จะแรงกว่านี้อีกนะอันเอ่อ passive ครับจิตวิญญาณนักสู้นะครับผมก็เพิ่มค่า เอช พี ถาวรกับตัวเองแล้วก็มอบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชำนาญหลบหลีกป้องกันสถานะข่มขู่ stun แล้วก็ชำนาญ stun โอ้โหบอกเลยราชาใต้ดินหมดประโยชน์กับกาโร่แล้วฮะตรงนี้เออเอาเรื่องฮะแล้วก็ชำนาญ stun ก็คือเราจะไม่โดนด้วยนะเพิ่มอัตราบล็อก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน passive นะครับอันนี้มา passive พิเศษขั้นสองนะครับปลุกไฟวิญญาณนะครับเมื่อเข้าสู่สนามนะครับไร้พ่ายเมื่อไหร่จะได้ใช้เดี๋ยวนะเมื่อเข้าสู่สนามจะได้รับไร้พ่ายเมื่อไม่ใช่โจมตี critical นะครับนานหกรอบแล้วก็ได้รับต้านคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถาวรโอ้โหเมื่อบล็อกสะท้อน damage จริง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดนี่มันด้วงวะ <laughs> skill ด้วงว่ะเออไร้พ่ายเมื่อไม่ใช่โจมตี critical เป็นยังไง ในช่วงนี้เมื่อโดน damage ที่แรงไม่ใช่ critical จะรักษา เอช พี ไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และไม่พ่ายแพ้ พร้อมกับป้องกัน damage critical รุนแรงสูงสุด เก้า ครั้งนะครับ นับ critical เฉพาะ damage แรกของกาโร่โจมตีหลายครั้ง ไอการโจมตีหลายครั้งกาโร่อะไรล่ะ การโจมตีหลายครั้ง อ๋อ นับเฉพาะ damage แรก ถ้าไม่ติดคีย์ก็คือไม่นับเลย โอ้ อะไรวะเนี่ย โกงจัง แล้วเนี่ย ขจัดดาวฮีโร่ อะไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถาวร สะสมรูปภาพอมตะ หก ใบ จะเปิดใช้ skill เฮ้ย อันนี้มันอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย นี่มันอะไร <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดูกัน ผมอยากรู้แล้วว่า skill มันจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้อ่ะดูพิเศษกันก่อน พิเศษนี่อัพมาขั้นสี่นะครับ สายทีมพิเศษนะ ต่อไปสายพิเศษนะครับ สายพิเศษจะเป็นขั้นแปดเลยนะ โอ้โห แล้วก็ระดับพิเศษครับ เป็นขั้นสองเท่านั้นนะครับผม เอาละ เราไม่กดทะลวง เราจะกดออกมา แล้วก็กดพัฒนาตรงนี้ต่อครับ เป็นสมาชิกนะครับ เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เลเวล skill เต็มหมดนะ ปลดขีดก็มาสี่ดาวจะห้าดาวแล้วนะ ปลุกตื่นนี่ก็รอขึ้นสี่ดาวม่วงในเร็ววันนี้นะครับ จัดหนักจัดเต็มมากๆ ปลอดปลดหมดยกเว้นบริจาคชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็มาทักษะตรงนี้ครับ ใส่อันนี้อัพมาเต็มหมดแล้วนะ ทีมงานอัพมาเต็มหมดแล้วนะ แล้วก็คมดาบเลเวลเก้า เอ้ยไม่ใช่แทงทะลุเลเวลเก้า สองอันนะครับ หัวใจเลเวลเก้า หนึ่งอัน แล้วก็โอลามานครับ เอ้ยไม่ใช่ กำแพงแข็งเลเวลแปดนะ เออพูดผิดอีกแล้ว กำแพงแข็งเลเวลแปด สองอันนะ แล้วก็แทงทะลุเลเวลแปดอีกหนึ่งอันนะครับผม การ์ดนะครับใส่ก็เต็มมา อัพเต็มมาตรงนี้ อาวุธเฉพาะกับตราเฉพาะนะ ยังไม่มีอาวุธเฉพาะนะตรงนี้ อุปกรณ์ครับ เป็นเซตจักรกลนะครับ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์หมดนะครับ แล้วก็ใส่มาเป็นเพิ่ม damage ลานประลองนะ ฟื้นฟูเคลื่อนไหว ลด damage ลานประลอง แล้วก็ เอช พี สอง อัตรารักษานะครับ ลด damage speed ต่ำ โจมตีหมู่เพิ่ม damage นะครับ ระเบิด rune แล้วก็ลด damage ทีมนะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับ ถุงมือจะเป็นอัตราดูดเลือดนะครับ บั่นทอนทรหดนะครับผม อื้อหือ ชำนาญไม่ได้ท้อลบหนึ่ง อันนี้คือสุดยอดมากๆ การ์ด buff นะครับ แน่นอนว่าจัดหนักจัดเต็มมาตรงนี้ครับ เอช พี เปอร์เซ็นต์มาสาม โบนัสพลัง เอช พี มาอีกหนึ่ง แล้วก็โบนัส speed อีกหนึ่งนะครับ และ เอช พี เปอร์เซ็นต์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  และ เอช พี เปอร์เซ็นต์ครับ การ์ด buff ต่อสู้ครับ อัตรา critical สองแถว เอช พี สองแถว แม่นยำหนึ่งแถวนะครับ เอช พี เปอร์เซ็นต์โจมตี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์และ เอช พี เปอร์เซ็นต์ครับ การ์ด buff ครับ ตรงนี้อัตราโล่คุ้มกันหนึ่งครับ เพิ่ม damage โบนัสสอง พลังโจมตีหนึ่ง อัตรา damage หนึ่ง เอช พี เปอร์เซ็นต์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  และ เอช พี เปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โห มาตรงนี้ status ครับ พลังโจมตีสามล้านหกนะครับ เอช พี ห้าสิบสามล้านครับคุณพระ คุณเจ้าฮะ ตรงนี้ โอ้โห อัตรา critical หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์และ damage crit หนึ่ง ร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ พลังยังแพ้จักรพรรดิเด็กมาที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านนะ ตองหนึ่งมาเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่กาโร่ห้าดาว ห้าดาวม่วง passive พิเศษขั้นสาม พลังน่าจะเยอะกว่าจักรพรรดิเด็ก น่าจะเป็นพลังที่หนึ่งของทีมเลยนะครับ ตรงนี้ เอาละครับ ไป ไปดูกันครับว่าทีมงานได้ทดลองกับใครไปบ้างครับ แล้วมาที่หนึ่งตรงนี้ฮะ ป้องกันชนะ เอส อาร์ King มา ท้าสู้ชนะจีน่าวูดมา แล้วก็มีท้าสู้แพ้ด้วย ป้องกันมีแพ้ด้วยนะครับ ตรงนี้ แต่ว่า อ่า ตั๋วต่อสู้หมดนะครับ ตรงนี้ โอ้โห เอส อาร์ King มาขึ้นมาที่สองด้วยว่ะ เราต้องไปสู้กับ เอส อาร์ King ก่อนหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับ ใช้ตั๋วเท่าไหร่ แปดสิบ เอ้ย แปดสิบ เพชรได้พอได้อยู่ ไปรับชมกันครับ มาครับ ตรงนี้แพ้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> มา อ่ะ แล้วก็ให้พิกก๊อตมายืนข้างหน้านะครับ ซอมบี้แมนยืนข้างหน้า กาโร่ยืนข้างหน้าเช่นกันครับ เปิดแอนิเมชันเพื่อความหล่อเท่มาเลยครับ จังหวะนี้ครับ อ๋อ แล้วผมจะบอกให้ครับว่าซอมบี้แมนพี่บัสนี่เร็วกว่าทุกคนแล้วนะครับ อ่า ผมจะบอกให้นะครับ แต่ผมยังไม่เฉลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยรอคลิปหน้า คอมโบสายฟ้าแลบ โอ้โห มาอาปูเคนนะครับ หาโดเคนไปตรงนี้ อื้อหือ แรงจัดๆนะ ตรงนี้ฟันสถานปัตตภียังไม่เปลี่ยนชื่ออีกอะเนี่ย คุณพี่ มาครับ บุมบุมพ้าวกันมา โอเคครับ แล้วก็สวนขึ้นกลับไปกับอาชูล่าโหมด ไปครับ โอราโอราโอรา บึ้มไป พิกก็ไปหวันเลยนะ โอ้โห เพราะว่าเจอชำนาญลบไม่ย่อท้อครับ ฟันสถานปัตตภีอันนี้ของจริง แต่ว่ากาโร่จะไม่ถูกสตันครับ กาโร่จะไม่ถูกสตัน มาครับ ตรงนี้ฟันสถานปัตตภี นี่เราแบบเอาเปิดก่อนเลยนะ คือแบบซอมบี้แมนยืนแถวหน้าให้กาโร่ยืนแถวหน้าค้ำคอไปเลยครับ ฟันสถานปัตตภี โอ้ นี่ เอส อาร์ King ก็ไม่ได้ใช้กาโร่อยู่นะฮะ เอาเรื่องจัดเหมือนกันนะครับตรงนี้ เอาละครับ แล้วแต่เรามาแทนไอ้เนี่ย อัศวินจักรกลนะครับ เรามาแทนอัศวินจักรกล ก็เลยมายืนค้ำข้างหน้าตรงนี้ฮะ ระเบิดเพี้ยกันมา แล้วก็มาครับ Transform Silver ครับโจมตีเหนือขีดจำกัดครับ รับแรงกระแทกกันไปครับ กาโร่ไม่หวั่นอยู่แล้วครับ เพราะว่าสร้างด้วยดำ สร้างด้วย เอช พี นะครับ ถึกมากๆแน่นอนครับ นี่ไว้แถวหน้าเลยครับ ถึกมากๆแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูอันติกาโร่อีกทีนึงนะครับ สำหรับแอนิเมชันครับ และเข้าสู่ turn ที่สองฮะ โอ้โห ซอมบี้แมนเราติด stun ครับ ก็เลย ซอมบี้แมนฝั่ง เอส อาร์ King เปิดมาก่อนครับ เราขวานโจมตีสวนขึ้นกลับไปครับ ไปครับตรงนี้ เอ้ย ของเราไม่ติด stun นี่ แต่ว่าทำไมเราเปิดทีหลังวะ ไม่เป็นไรครับ ฟันมาจังหวะนี้ไม่เป็นไรฮะ ติด stun กันไป แล้วอาชูล่าโหมดครับ ฟันสถานปัตตภี เดี๋ยวเจอกาโร่แล้วครับ กาโร่เรามาแล้วฮะ กาโร่เรามาแล้วครับ แต่ว่าฟันสถานปัตตภีอีกทีนึง เดี๋ยว <laughs> มันไม่ได้ชื่อฟันสถานปัตตภีไม่ใช่วะ มาต่อยมา โอเค แล้วเราก็สวนคืนกลับไปครับ ด้วงของเราครับ เดี๋ยวจะเหลือแค่ด้วงกับกาโร่ยืนในอยู่ในสนามนะครับ แต่รอดูกาโร่จังหวะนี้ครับ แล้ว Transform Silver มาก่อนนะฮะ ปาดมาไม่เข้าอยู่แล้วฮะ กาโร่บอกเลือด ห้าสิบสาม ล้านเว้ย มาครับจังหวะนี้คอมโบสายฟ้าแลบ เฮ้ย ตุ้ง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 ว้าปุ้ง เคโอ หายหมดครับบอกเลย โอ้โห เมื่อกี้แปดร้อยห้าสิบล้านมาโคตรเอาโคตรตึงอ่ะเดี๋ยวเราปิดแอนิเมชันก่อนนะครับ โอเคแล้วลุยกันต่อครับ จังหวะนี้ไปหวันหมดครับ ไปหวันหมดครับ มาครับแล้วก็จะเหลือแค่ด้วงกับกาโร่นะครับยืนอยู่ในสนามก็กาโร่ก็มาแทนอัศวินจักรกลได้เลยนะครับว่ามันเป็นตายเกิดเหมือนกันนะครับตรงนี้แล้วเดี๋ยวกาโร่จัดให้ครับบอกเลยว่ากาโร่นี่ meta จัดๆนะครับถึงติด stun ก็ตามสำหรับด้วงก็ต่อยคืนกลับมาแต่โอ้โหตัวกาโร่มันบิวด้วยบิวด้วย เอช พี ครับ บิวด้วย เอช พี ค่อนข้างที่จะดีจัดๆเลยครับเป็นตัวแท้งก็ได้นะครับ แล้วเป็นตัว damage ด้วยครับตัวเคลียร์ ตัวเคลียร์ไม่ย่อท้อด้วยครับ ปึ๊บมา เดี๋ยวรีวิวเรื่อง ซอมบี้แมนความเร็วสูงสุดเดี๋ยวรอคลิปคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นดวลเรียลไทม์ก่อนนะ เอออันนี้เราต้องอัดดวลเรียลไทม์ก่อนนะครับ จังหวะนี้ต่อยมาปึ๊บไปหวันครับเกิดขึ้นมาใหม่ทีนึง แล้วก็ด้วงครับอืมไม่มีลูกไฟใช้ต่อยธรรมดาครับโอ้โหน่ารักจัดๆดวงต่อยมาจังหวะนี้พิกก๊อตเราเพิ่งไปหวันนะครับโอ้โหพิกก๊อตเพิ่งไปหวันใน turn ที่สองนี้ครับและเข้าสู่ turn ที่สามเขาซอมบี้แมนลุกขึ้นมาโดนสนามแรงบิดแล้วต่อยมาจังหวะนี้ครับอันนี้จะได้เห็นความแตกต่างระหว่างคนมีกาโร่กับคนไม่มีกาโร่นะกาโร่มันกัน stun นะครับเพราะฉะนั้น มันค่อนข้างที่จะแก้ทางในส่วนของราชาใต้ดินเยอะมากๆเลยฮะยิ่งดวลเรียลไทม์ยิ่งมีผลครับใครมีราชาทะเลลึกแล้วไม่มีกาโร่นะครับบอกเลยว่าโดนโดนราชาทะเลลึกฝั่งตรงเอ้ยไม่ใช่ราชาใต้ดินพูดผิดราชาใต้ดินฝั่งตรงข้าม stun แน่นอนนะครับไม่มีกาโร่เนี่ย เพราะว่าเรียลไทม์ราชาใต้ดินค่อนข้างที่จะ โอ พี มากๆนะครับเรื่อง stun นะครับเราก็ทำอะไรไม่ได้ไงเพราะมันเพราะมันไม่มีโล่ โล่ไม่ย่อท้อด้วยนะเออสำหรับเรียลไทม์นะครับแต่ว่านี่ฮะ พี วี พี ครับ ทุกคนก็ได้เห็นครับกาโร่นี่ meta แน่นอนครับเราอาจจะเป็นจากคนไปยืนข้างหลังแบบนั้นครับไปหวันครับ ไปหวันฮะเกิดขึ้นมาใหม่ครับปาดใส่ใครครับปาดใส่ซอมบี้แมนครับอันนี้คุ้มจัดครับเพราะกาโร่ก็จะยืนอยู่อย่างนั้นฮะกาโร่นี่ยังไม่ติดโล่เลยฮะ แล้ว Transform Silver ใส่กาโร่ปาดมาจังหวะนี้เลือดเริ่มลดครับ เลือดเริ่มลดแล้วเกิดขึ้นมาใหม่แล้วปาดคืนโอ้มีสะท้อนครับโอ้โหนี่สะท้อนฮะกาโร่ครับสะท้อนไปหวันเลยฮะ สะท้อนอัศวินจักรกลไปหวันเลยฮะนี่คือเลยเป็นตัวแก้ทางชั้นดีครับ โอ้โหไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยครับแค่สะท้อนครับ <laughs> ยิ่งปาดแรงเท่าไหร่ยิ่งสะท้อนแรงแล้วถ้าเกิด ไม่ติดคีก็จะไม่นับ damage นะแล้วนี่คือมันไม่นับ damage เลยนี่หว่า ใช่ไหมโอ้โหมันแก้ทางจัดๆโอ้โหนี่มัน นี่มันแก้แก้ทางอัศวินจักรกลแบบชัดเจนเลยฮะ คือมันปาดไปก็เท่ากับว่ามันมันยืนอยู่เฉยๆแล้วอะ ตัวอื่นไปหวั่นไม่เป็นไรครับกาโร่ขอให้ยืนอยู่ก็พอครับ ปาดมาก็สะท้อนครับตายรัวๆครับนี่ฮะโอ้โหไม่เหลือหรอครับ ไม่เหลือครับ ต่อยมาครับ สะท้อนเปี้ยโอ้โห เห็นสะท้อนตรงนั้นไหมมัน damage ที่แท้จริงด้วย เค โอ ไปครับ ต่อยคืนกลับมาครับ เขาก็เลือดจะไม่ลดแล้วนะ เขารับแค่ damage แรกเท่านั้นนะฮะ รับแค่ damage แรกเท่านั้น damage ต่อไปต่อไปต่อไปก็คือไม่ไม่นับแล้วนะครับแล้วติด stun กันมาอีกโอกาโร่อย่างโกงเลยฮะ เนี่ยจะนับแค่ damage ตอนแรกนะครับปึ๊บไปใช่ไหมแล้วก็หลังจากนี้ครับถ้าเกิดด้วงมีต่อยกาโร่มากาโร่เลือดจะไม่ลดแล้วครับ ก็คือเอาไว้รับแรงกระแทกของตัวที่ไล่ ulti นี่ฮะ เลือดไม่ลดแล้วฮะ บอกเลยว่าตึงจัดนะฮะ แต่เข้าสู่ turn นี้อันนี้เลือดลดแล้วนะเออลดเฉพาะแค่ ตอนที่รับได้ damage ครั้งแรกนะ โอ้โหถ้าเลือดหมดนะครับโกงจริงๆสะท้อนแล้วซอมโอ้เคาน์เตอร์ซอมบี้แมนด้วยซอมบี้แมนฟาดมาซอมบี้แมนลงไปนอนนะ จังหวะนี้แล้วสะท้อนกลับหาด้วงโอ้โหด้วงแทบจะลงไปนอนนะโอ้ยด้วงติดติดไอ้นี่เลยอะติดไล่ ulti แน่นอนฮะ โอ้โหแก้ทางหลายตัวเลยฮะ จังหวะนี้ โอ้ยสบายเลยฮะสะท้อนไปอีกครับลงไปนอนเกิดขึ้นมาใหม่สนามแรงบิดครับ แล้วกาโร่ครับ Final Countdown เปี้ยงครับ ตูมเรียบร้อยฮะเกิดขึ้นมาใหม่ ต่อยซอมบี้แมนก็จริงฮะแต่ถ้าเกิดต่อยกาโร่นี่สะท้อนนี่ แทบจะชนะเลยนะ โอ้ยเอาเรื่องจัดฮะ เอาเรื่องจัดฮะนี่ยืนคนเดียวในสนามได้เลยเนี่ย เฮ้ย กาโร่ตัวเดียว วี เอส ทั้งทีมนี่ต้องมาแล้วป่ะเฮ้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีคอไม่มีคอมันเปราะไปไม่มีคอมันเปราะไปปึ้มนี่ตัวแทงที่แท้ทรูสะท้อนชนะเลยสะท้อนแล้วชนะเลยพระเจ้าทำ damage ไปเท่าไหร่กาโร่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านนะครับสำหรับการเจอจินเออเจอ เอส อาร์ King ในวันนี้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นดวลเรียลไทม์สำหรับกาโร่ ยู อาร์ ในวันแรกนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่สิบสองนะครับ LINE Official จากทางช่องผมเองแจกยี่สิบโค้ดสำหรับ คนที่เข้ามารับชมไลฟ์เท่านั้นนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ